โอเคค่ะ พบกับเพลงแรกกับน้องตุ้ยเลยดีกว่าค่ะ
ฮัชชา โยโย่ ค่าบัตรก็แพงอยู่ ใครไม่ร่วมสนุก ขอให้ไม่มีแฟน เฮ้ยเธอ ใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก นั่งคนเดียวมันเหงาจะนั่งกันเลย ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากที่คิดจะพาออกไปที่มีไม่หักคงต้องหากันไป ขอให้สักคำเธอฟ้าช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอให้สักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ขอบคุณครับผมด้วยความปรารถนาดีจาก Star Wars ครับ เยอะ ฮ่อฮ่อฮ่อ ใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมีไม่น้อย อย่าปล่อยให้คอยคอยไม่ไปอีกเลย ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากที่คิดจะพาออกไปไม่หักคงต้องหากันไป ขอให้สักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบกเอาความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอให้สักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย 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 ขอบคุณครับขอบคุณนะครับว้าว ขอบคุณครับ อะไรฮะ อ๋ออันนี้ดอกโบตัน อ๋อ ขอบคุณนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับ เอารูปเด็กส่ง ถั่วงอกมาอีกแล้ว นะฮะสำหรับแฟนคลับว่านแฟนคลับพี่พาดนะฮะสังเกตดีๆเด็กคนนี้ที่อยู่ในรูปเป็นเด็กปากคลองตลาดนะฮะที่ส่งถั่วงอก นะฮะอะไรนะ อะไรนะ อ๋อไข่น้ำเต้าหู้ มาให้ดูละครเขาด้วย แม่ ขอบคุณนะฮะสำหรับดอกไม้นะฮะก็ วันนี้ดีใจมากนะฮะหลังจากที่ เครียดกันมาก็หลายเดือนอยู่นะฮะไม่ว่าจะโดนหยุดพูดไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะฮะ วันนี้ได้มาปลดปล่อยครับ ดีใจนะฮะดีใจมากๆนะฮะแล้วปลดปล่อยวันไหนไม่ปลดปล่อยปลดปล่อยวันเสาร์ลืมเลยวันนี้ นะฮะสาวเลยเธออะ แหมพูดพอพูดสาว คงจะได้เห็นชุดนี้กันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายก็วันนี้แหละ วันนี้ยังมีเพลงต่างๆนานาอีกมากมายนะฮะซึ่งจะบรรเลงโดยว่านและพี่พาและตุ้ยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะฮะกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะอยากมาย้อนความหลังกันละกันนะฮะ